น้ำหนึ่งพาชมรถมือสองคลิปนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะ อัปเดตรถสาขา 2 กันบ้าง ว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนบ้างนะคะ ก็สนใจยังไงสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปรับชมกับสาขา2อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะสลับกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูโกดัง3รถแรกเข้าบ้างนะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่สาขา1บ้าง และที่นี่ค่ะคือสาขา2ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมทีละคันนะคะ ก็อย่างที่ เคยพามาแล้วเนาะตอนที่รีโนเวทใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าณตอนนี้มีรถอะไรนะคะ อยู่ที่สาขานี้บ้างน้ำหนึ่งบอกก่อนว่าที่นี่ อยู่ติดถนนนะคะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์เนี่ยน้ำหนึ่งให้ดูเป็นสินแพทย์เสรีรักษ์ เลยสินแพทย์ไปนิดนึงจะเป็นสี่แยกมินบุรี จะเป็นสี่แยกมินบุรีนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะพี่ๆขาน้ำหนึ่งไม่ได้เอาไมค์มาต้องขอประทานอภัยด้วยนะนี่ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็ด้านนอกนะคะ จะเป็นสี่แยกมินบุรีค่ะพี่ๆขา มาจากแยกมินบุรีนะคะ ขับตรงมาปิ้ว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 นะคะ แล้วก็ยูเทิร์นแต่ถ้าจะไปสำนักงานใหญ่นะคะ พี่ขาเข้าซอยนี้เลย เต็นท์เราอยู่ในซอยนี้นะ ไม่ใช่เต็นท์ข้างหน้านะคะ เข้าไปในซอย ข้ามสะพานและเลี้ยวซ้าย ตรงเข้าไปค่ะ เราจะอยู่ฝั่งนู้น หรือเข้าซอย 70 ก็ได้ และเต็นท์เราไม่ได้อยู่ด้านหน้าถนนนะคะ จะมีแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นคือเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ฝั่งถนนฝั่งเดียว ฝั่งนู้นนะคะ เราต้องเข้าไปในซอย 70 หรือ 68 ตรงสุดเข้าไปเลยค่ะ ไม่ไกลพี่ๆค่ะเดินจากหน้าปากซอยเข้าไปได้ จะเจอเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ มีรถให้เลือกมากถึง 500 คัน ในนั้นมีทั้งสำนักงานใหญ่แล้วก็โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เวลารถเข้ามาใหม่เขาก็จะเก็บในโกดังนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปรับชมทีละคันกันดีกว่า มาดูซิว่าสาขานี้มีรถอะไรเป็นโชว์รูมตั้งโชว์บ้าง คันนี้นะคะมาเริ่มจากคันแรกค่ะ เป็น Honda Accord นะคะ ตัวนี้เป็น Honda Accord 639,000 เป็น 2.5 EL นะคะ เป็นตัว EL ปี 2018 639,000 ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 9,000 โลเท่านั้น ไฟได้แบบ LED นะคะ เป็นแบบ Full LED ล้อแม็กเดิมค่ะพี่ๆค่ะ 639,000 ตัวนี้เป็นตัว EL ปี 2018 Accord เราก็มีค่ะภายในนี้หรูหรามากๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายค่ะ ออปชั่น Accord ปี 2018 ตัว EL ตัวท็อปมีอะไรบ้างได้หน้าจอนะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มี cruise control ค่ะนะคะ มี cruise control มีฟังก์ชันบลูทูธกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนู้นนะคะ มีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว Memory นะคะ ก็คือจำในส่วนของเบาะ ปรับเบาะนะคือ Memory Seat นะคะ ก็คือปรับเบาะความจำถึง 2 ระดับด้วยกัน อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือตัวเปิดม่านด้านหลังนะคะ อันนี้ มี USB นะคะ จะอยู่เชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็มีซอกมีซอง ซอยเยอะแยะ แอร์เป็นแบบดิจิตอล และตรงนี้ มีช่องใส่ของนะคะ เปิดให้ดู นี่นะคะก็ power outlet นะคะ USB นะ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ 0961984963 นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำการันตีสภาพเดิม แล้วก็ในส่วนของจอมองหลังนะคะ ก็ไม่ใช่จอมองกระจกมองหลังได้เป็นแบบออโต้ด้วย นี่ค่ะ ก็มี กระจกนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งลายไม้เพิ่มความหรูหราของ Accord ค่ะ 639,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 11,000 11,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดมีแอร์หลังด้วยนะคะ ได้แอร์หลังมาด้วย ใครที่มองหารถที่แบบออปชั่นครบจัดเต็มนะคะ เป็นแบบว่ารถสไตล์ผู้บริหาร มาดูด้านท้าย กว้างมากนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Accord นะคะ เป็นตัว Accord ขออนุญาตข้ามฝั่งจาก Accord นะคะ มา ดูอีกตัวหนึ่งบ้างนะคะ ขอข้ามฝั่งมาดู Toyota Camry กันบ้างค่ะพี่ๆขานอกจาก Accord ปี 2018 แล้วเราก็ยังมี Toyota Camry ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 729,000 จะเป็น 2.0 นะคะ เป็นตัวโฉมหน้าใหม่โฉมหน้านิว นะตัวนี้ เมื่อกี้ Accord เมื่อกี้ปี 18 639,000 อันนี้ 729,000 ไมล์139,000 โล ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหนัง <laughs> ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกแบบ LED แม็กนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานสันเหลี่ยมคมค่ะ ด้านข้างอันนี้คือ Camry ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 2.0 ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียม มาดูภายในกันค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ก็ มี เบาะหนังปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มีตัวบันทึกความจำนะคะ ในส่วนของเบาะด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านนอกรถร้อง คอนโซลด้านในจะคุมโทนเป็นสีดำตรงนี้เป็นลายไม้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นลายไม้ แล้วก็มีไฟที่เป็นไฟแบบสีฟ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟ ambient light เป็นไฟสร้างบรรยากาศ สไตล์รถหรูนะคะ สไตล์รถหรูนะตัวนี้รถหรูรถสปอร์ตนะคะ เหมือนรถแถบยุโรปนะคะ เขาจะมีแบบไฟ ambient light ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงเขาเรียกว่าหน้าจอนะคะ ได้เป็นแบบ touch screen นะคะแอร์ก็จะเป็นแบบ dual นะคะแยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกันนี่ค่ะ สนใจคันไหนทักมาได้เลยนะคะ มีปากกาอยู่ด้วย พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวาและมีฟังก์ชันซ้ายขวา คันนี้ไมล์139,000 โลนะคะ139,000 โล สนใจยังไงทักมาได้ค่ะพี่ๆค่ะ ชอบ Camry เลือก Camry ชอบ Accord เลือก Accord ค่ะ เรามีให้เลือก ตัวนี้ปีอาจจะใหม่กว่านะคะ แต่เลขไมล์สูงกว่า อยู่ที่ทุกท่านตัดสินใจ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสง คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 13,000 ประมาณนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 13,000 มี Camry ด้านหลังอีกด้วยนะคะ นี่ มาดูกันต่อค่ะ หรือจะเป็นสไตล์ crossover ค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota CHR 1.8 ตัวมิด ปี 2018 อ่ะเนี่ยค่ะ เป็นตัว Toyota CHR ใครชอบแบบว่าแนว ก็ถือว่าเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเป็น crossover นะคะ ช่วงล่างนี้เทียบเท่ากับ Camry เลยนะคะ เป็นแบบ TNGA ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะอ่ะมาดูภายในสักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวCHR เป็นสไตล์ crossover เนาะก็คือเวลาขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแฮชแบ็ก5ประตูที่มองวิสัยทัศน์ได้กว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าแบบมันก็สูงเนาะเนี่ยค่ะ สูงมานิดนึง พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวา มี cruise control ด้วยนะคะ อันนี้มีหน้าจอมาให้นี่ค่ะเป็นแบบกดปุ่ม เบรกมือไฟฟ้าค่ะ คอนโซลด้านหน้า มีกระจกมองหลัง มีตัวปรับลดแสง คันนี้ 529,000 ปี 2018 แล้วก็มี 519,000 ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจยังไงทักมานะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแบบดันหลังอ่ะ เป็นแบบฝั่งคนขับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบดันหลังด้วย มาทดลองขับมาดูตัวรถได้เลย ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเก็บสัมภาระของตัว CHR กันดีกว่า กระจกมองข้างนะคะ เลขไมล์122,000 กับอีก 31 โล กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้ง 4 บานเป็นกระจกไฟฟ้า แล้วแผงประตูเขาดูแบบดูแบบดูสปอร์ต ดูแบบดูหรูอ่ะ เนี่ย อ่ะ มาดูด้านหลังดูด้านท้ายบ้าง พี่ขาเห็นเข้ามาในนี้สามารถเข้ามานั่งทานกาแฟมาจิบนั่งดูรถ เดินชมรถไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยได้นะคะ พี่ๆขานี่ค่ะ กระจกมองหลังของเขาอาจจะสูงหน่อยนึงนะ มันดูเป็นสีดำไงเลยอาจจะมองดูแคบหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเข้าไปนั่งก็ดูกว้างอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ทุกท่านพิจารณาอยู่ที่การชอบมานั่งได้นะ มาเลือกได้เลยค่ะนะคะ ฝั่งนี้นะคะไม่จุใจไปดูฝั่งสาขาหนึ่งได้นะคะ ดูฝั่งนี้ไม่จุใจไปดูฝั่งสาขาหนึ่งได้ เนี่ยค่ะ ก็เป็นห้องเก็บสัมภาระก็จะมองเห็นห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ มันถือว่าเป็นรถ5ประตูเหมือนกันค่ะพี่สามารถพับเบาะได้ เนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ พับเบาะได้เนี่ยพับเบาะลงไปได้ค่ะ ก็ถ้าถามถึงความเรียบไหมน้ำหนึ่งให้ดูด้านหลัง ก็พับเบาะลงไปได้ ด้านแถวที่2จะพับได้อยู่ประมาณ 40-60 ค่ะ อ่ะ นี่ ไฟท้ายเดิมตัวรถเดิมรถทุกคันการันตีสภาพเดิม หากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน พี่ๆค่ะนอกจากตัว Camry ที่เป็นตัวเบนซินแล้ว เรายังมี Camry ที่เป็นตัวไฮบริดอีกด้วย Camry ที่เป็นตัวไฮบริดนะคะ จะเป็นแบบตัวไฮบริดธรรมดา แล้วก็เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะ ดูได้จากตรงไหนโลโก้มีสีฟ้าจะเป็นตัวไฮบริดค่ะ เนี่ยค่ะ กระจังหน้าจะได้เป็นสีเทานะคะ ตัวที่ดักลมเนี่ยจะได้เป็นสีเทา กระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม โลโก้นะคะ มีสีฟ้าบ่งบอกว่าคันนี้เป็นไฮบริดด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้า ไฟตัดหมอกได้เป็นแบบ LED ค่ะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 919,000 ปี 2019 เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium ตัวพรีเมียมได้อะไรบ้างนะคะ พี่ๆหาก็พรีเมียมจริงๆแหละ ได้เป็นปุ่ม Push Start มีตัวปรับเบาะด้วยนะคะ Set Memory เบาะให้ ไมล์140,000ค่ะ เป็นรถหน่วยงานได้ลำโพง JBL นะคะ ได้ลำโพง JBL แล้วก็ ในส่วนของแอร์ปรับอิสระแยกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง ซ้ายหนาวปรับให้เย็นเฉียบไปเลย ขวาร้อนปรับให้ร้อนเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ เพราะว่าบางทีปรับทีเดียวมันก็ต้องร้อนได้ทั้งคืออุณหภูมิมันเท่ากันหมดเนาะแต่เนี้ยคือแยกได้เลย ด้านหลังก็สามารถแยกได้ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้ค่ะ และตรงนี้ก็ยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่ นะคะ มีกระจกให้ด้วย มีไฟเปิดมาปุ๊บไฟติดปั๊บนะคะ แล้วก็คันนี้มีสลูป หลังคาเปิดได้ เปิดยังไงกดตรงนี้ค่ะนี่ เนี่ยค่ะ จะมีตรงนี้ให้กดนะคะ มีตรงนี้ให้กด มีแบบยกนะคะ แล้วก็อันนี้คือปิด มียกขึ้นแล้วก็เปิดทั้งหมด เบาะนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เป็นไฟฟ้า ไม่ต้องเอื้อมมือไปเผื่อแบบว่าเขาหลับ ปรับไม่ได้ ลูกนั่งคาร์ซีทเนาะก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ หรือว่าคนที่เรารักหลับอยู่ ไม่อยากเอื้อมไปกอด ไม่อยากเอื้อมไปกดตรงนี้เลยค่ะพี่ๆนี่ด้านหลัง นั่งสบายค่ะนะคะเบาะเป็นแบบสัมผัสแบบสบายนุ่มนวลเขาเรียกว่าเป็นแบบ soft touch นะคะ ตัวนี้เราก็ได้แบบเป็นแบบเรียบนะคะ นั่งสบายเลย นี่ค่ะ เบาะนะคะ ก็สามารถเนี่ยค่ะ มีแบบมีลมเย็นๆเย็นๆนะคะ ออกจากเบาะอันนี้เรียกแบบภาษาชาวบ้านเนาะนะคะ ก็เหมือนระบายความร้อนนะคะ ระบายความร้อน เป็น push start มี paddle shift นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ออปชันเขาเยอะมาก สไตล์ผู้บริหารค่ะ 919,000 พี่ๆค่ะ รถทุกคันที่หนึ่งรีวิวมาเนี่ย ถ้าเครดิตดีสามารถอัพจัดยอดเต็มจัดฟรีดาวน์ได้นะ จัดฟรีดาวน์ได้ หรือจะเป็น Honda Civic นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 วัยรุ่นชอบ วัยรุ่น Honda นะคะ ใครที่แบบว่าสาวก Honda ค่ะ ตัวนี้เป็น FC ปี 2019 อ้าวอันนี้เปิดไม่ได้แฮะ ปี 2019 ดูด้านท้าย ให้ดูด้านท้าย ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว EL ค่ะ จะมีกล้องมองด้านข้างนะคะ หรือจะเป็น HRV สีขาว อันนี้ก็จะเป็น 5 ที่นั่ง ตัวเนี้ยจะเป็นพูดเลย เราขายหลายแบรนด์เนาะ จะเป็นคู่แข่งมากับตัว CHR นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาล็อกอยู่ โอเค มาดูต่อไป Fortuner ค่ะ Fortuner เราก็มีรวมไปถึงนะคะ รถที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์จะเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไรไม่ได้เลยนอกจาก Toyota Corolla Altis นะคะ ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ตลอดกับ Altis เนี่ย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนึกถึงใครไม่ได้นอกจาก Altis นะคะกับที่เพชรยนต์ไมล์ 93,000 โลค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว Altis Vios นะคะ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน รถกระบะถ้าเป็นกระบะยกสูงนะคะ เป็นตัวแคป4ประตู Toyota ส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ย ช่วงนี้ตัวเตี้ยกระบะตัวเตี้ยไมล์น้อยเยอะมาก สภาพสวยทั้งนั้นเลย เป็นรถขับมือเดียวค่ะพี่ๆ เป็นรถที่เจ้าของเดิมอาจจะไม่แบบสามารถส่งต่อได้ เราก็ไปเอาจากธนาคารมานะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะ สนใจคันไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Altis โฉมหน้าใหม่ มีเข้ามาใหม่ประมาณ 5 คัน ไมล์น้อยมาก ไมล์ 12,000 คันหนึ่ง ไมล์ 17,000 2 คัน ไมล์ 37,000 คันหนึ่ง แล้วก็ไมล์ 25,000 คันหนึ่ง ไมล์ไม่ถึง 40,000 โลเลยค่ะพี่ๆ คันนี้ 479,000 479,000 1.6G นะคะ 1.6G อ่ะเดี๋ยวเราไปทางอื่นกันบ้าง เขารีวิวอยู่เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวToyota Altis 429,000 ปี 2019 ก็จะผ่อนเริ่มต้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆ 7,800 จริงๆแล้วอ่ะราคารถแสนละ 2,000 นะ หรือจะเป็น Toyota Vios คะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios 1.5 ตัว E นะคะ คันนี้ลดราคาจากป้ายเดิมจาก 359 เหลือเพียงแค่ 349 ไมล์ 120,000 ส่วนคันนี้ไมล์ 110,000 โล สีขาว ตัวนี้จะอยู่ที่ 300,000 300,000 เท่าไหร่ 329,000 ปีอ๋ออันนี้ปี 2017 แต่เนี่ยได้ไมล์คันสีขาวได้ไมล์เพราะไมล์อยู่แค่110,000 โล แต่คันสีบรอนซ์เงินได้ปี 18 กับปี 17 แต่ไมล์อาจจะค่อนข้างเยอะกว่าสีขาว แต่ว่าถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ ถ้าในสำหรับการใช้งานไมล์อยู่ประมาณ 130,000นะ ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมอยู่ค่ะ อ่ะ หรือจะเป็นพวก เซียนต้าเราก็มีนะคะเซียนต้าเราก็มี โตโยต้าเซียนต้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ เป็นตัว G เรามีคันหนึงเป็นตัว V ตัว V จะเป็นตัวท็อป จะเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ถ้าเป็นตัว G นะคะ ฝั่งด้านขวาจะเป็น manual ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟฟ้า เนี่ยค่ะ เซียนต้าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เซียนต้าราคาอยู่ที่ 439,000 439,000 นี่ค่ะ อันนี้โฉมหน้าตาของเซียนต้าหรือจะเป็นHRV อีกหนึ่งคันอ๋อตัวนี้เป็น BRV เป็น BRV เครื่อง1,500 BRV เครื่อง1,500เครื่อง1,500แต่เป็นเครื่อง1,500ที่ ถ้าพูดถึงนะ อาจจะดูใหญ่กว่า Honda Jazz อยู่ที่รูปลักษณ์ Honda Jazz เขาจะดูสปอร์ต BRV เขาจะดูแบบเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่แบบว่ามาเป็นแบบครอบครัว สไตล์เขาอะเนาะเวลาเรามอง แล้วก็จะเป็น Honda Civic สีดำค่ะ สีดำจะเป็นตัว E ตัว E จะเป็นตัวรองท็อปค่ะ จะต่างกันตรงที่ว่าตัว E จะไม่ได้มี Lane Watch ตรงนี้ สนใจยังไงทักมานะคะ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ท้ายเดิมการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำนะ หรือจะเป็น Toyota Yaris เราก็มี Yaris สีเทาดำเนี่ยค่ะ Toyota Yaris สีเทาดำสนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ ตัว Yaris ไมล์น้อยนะคันนี้ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 30,000 โล 389,000 ปี 2020 30,000 โล ปี 20 ด้วยนะคะ ดูไฟหน้า สวยใสไร้ที่ติตัวนี้จะเป็นตัว 1.2 มิตร เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ใครที่แบบว่ารักในอีโคคาร์แล้วก็รักในรถเก๋งซีดาน4ประตู ตัวนี้สีเทาดำเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพวก Altis Vios นะแล้วก็มี Mu X คันหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ด้านหน้ามีเป็น Fortuner คันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเป็นรถตู้หน้ายาวตอนนี้เหลือประมาณ 4-5 คันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวหน้าสั้นนะคะเอาละค่ะ อันนี้ก็เป็น Camry อีกหนึ่งคัน เป็นยังไงกันบ้าง น้ำหนึ่งพาเดินชมคร่าวๆเนาะกับรถนะคะ ที่อยู่สาขา2พี่ๆขาสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะการันตีสภาพเดิมเข้ามาดูมาจอดรถดูได้เลย อยากให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะ ยกหูโทรหาได้ค่ะ 0961984963 นะตัวนี้อยู่ที่สาขา2เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ ในช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองเขาอาจจะพา ชมรถเข้าใหม่บ้างนะคะ หรือว่าเป็นโกดัง3บ้างสลับกันไปเนาะนะคะก็ติดตามน้ำหนึ่งไว้ให้ดีๆนะ รถทุกคันการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือพนักงานกำลังรีวิวรถสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่นะคะเอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจ้านู่นกำลังปล่อยรถนะ เอาละค่ะนะคะสนใจยังไงทักมานะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ